E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN วันนี้เรายังคงอยู่กับ ห้องครัวโบราณของเรานะครับอยู่หน้าเตาฟืนและเตาไฟ วันนี้เราจะพา เอฟ ซี ของ E-FARM LAMPHUN มากินโตยาโกะ เราจะมาทำต้มยำกบกันนะครับเช้าวันนี้หลังจากที่ฝนโปรยปลายมาทั้งคืนกบเขียดก็ออกกันระงมเลยนะครับเราก็ได้โกะมาสอโต สอโต แล้วเราจะทำต้มยำกบกันนะจ๊ะ <laughs> ไป นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับขมิ้นตำแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ต้มจนสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือกบสองตัวที่เรายำ ในตอนเช้าของวันนี้ และก็ได้ต้มยำกบ ยำกบเมียงนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมีกระเทียมมาแกล้มรวมไปถึงผัก สดๆนะฮะจาก E-FARM ของเรานะฮะผักริมรั้วต่างๆมา <laughs> ได้เวลา ฮากเลือด ยำกบต้มยำกบ จิ้มน้ำสักหน่อย มันสุดยอดแต่แต่ ต้มยำกบ มะ <laughs> มา นี่ อืม งอง กินกับผักขาวตอง อืม เก็บสดๆเลย อืม กระถินริมรั้ว กินอะไรกับพวกยำยำ ต้มยำกบ อืม กระเทียม อืม ลืมไม่ได้เลย ฝนตกนี่ช่อหยอดยอดออกเยอะเยอะมาก ยอดมะระขี้นก กับข้าวพื้นเมือง มันสุดยอดจริงๆ ทำง่าย แป๊บเดียวได้กิน ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมาย เพราะว่าความสด แล้วก็ เราได้ทำสดๆกินกันสดๆมันก็จะอร่อยไปโดยปริยาย นะครับ และนี่คือบรรยากาศการทำกับข้าวในเช้าวันนี้ที่ E-FARM LAMPHUN ต้มยำกบ <laughs> มา ฮากเลือด อืมลำแต่แต่ <laughs>